โอ้ตัวงามเลยครับปลาตองธรรมดาบ้านเฮาครับนี่ หลังข้างหน้าก็ทรงดึงๆครับนี่ แม่นบ่ครับ เอาแม่นครับแม่น อยู่บ่ครับ เอาอยู่ครับอยู่ เอาเห็นโตแล้วครับปลาตาต่ำครับนี่ ข้างหน้าต่อกันนี่ก็ เบ็ดจริงครับ หลังข้างหน้านี่ทรงดึงๆครับนี่ แม่นอยู่ครับคุณน่ะอยู่เลิกๆหลังข้างหน้าสายตึงๆครับ อยู่บ่ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับคนบ้านโคกคือเก่าครับพาพี่น้องลงทงหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ มายามเบ็ดราวครับเช้านี้ หมายเก่าหม่องเก่าเลาะห้วยเลาะเปล่าพี่ละครับพี่ หม่องเคยได้เคยหมานเช้านี้สิเป็นไดสิหมานคือเก่าบ่ครับ หมายเก่าหมายเด็ด ไปครับไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับ มาฮอดแล้วครับ เอาหลังแรกกับแม่นหรอกพี่น้อง ปลาตองครับนี่ โอ้หลังแรกกับหมานเลยครับนี่ กินเลิกครับ เรียบร้อยครับ ใส่หกๆนี่ครับ หม่องเป็นแปลนนี่บ่ค่อยถือครับใส่เบ็ดเปลือก เอาอีกแล้วครับหลังนี่โอ้ โอ้ตัวงามเลยครับปลาตองธรรมดาบ้านเฮาครับนี่ เอ้าจับยากจัง เพียครับ ใหญ่ครับขนาดนี้ถือว่าใหญ่ครับนี่ปลาตองธรรมดา กินเลิกอีกแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้าก็ทรงดึงๆครับนี่ แม่นบ่ครับ โอ้แม่นครับแม่น โอ้ปลาตองอีกแล้วครับนี่ จะโตมงามเลยครับปลาตอง กินเลิกเบิดครับปุ่นนะ จำมับ เรียบร้อยครับ ทางข้างหน้าก็ส่งดึงๆ ครับนี่ อยู่บ่ บ่อยู่ครับ หกหลายก็ไปยากครับ หลังข้างหน้าส่งดึงๆ ครับนี่ อยู่บ่ครับ เอาอยู่ครับ อยู่ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาตองธรรมดาครับ ป๊าด คือตัวใหญ่แท้ คันรุ่นนี้ถือว่าใหญ่ครับ ปลาตองธรรมดา โอ้ กินเลิกอีกแล้วครับพุ้นน่ะ จำมับ เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้าก็ส่งดึงๆ ครับนี่ เอาเห็นโตแล้วครับ ปลาตาต่ำครับนี่ ปลาตาต่ำครับ ตัวน้อยครับนี่ โอ้ กินเลิกอีกแล้วครับ จำมับ แต่ว่าคันเทียบกับปลากดปลากระแยงแล้วใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ ขนาดต่อกันนี่ก็เบ็ดตีนครับ โอ้ ปลาตองครับนี่ ปลาตองธรรมดาครับ เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้านี่ส่งดึงๆครับนี่ โอ้แม่นอยู่ครับพุ่นน่ะอยู่เลิกๆพุ่นน่ะปลาตองครับ เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ มาอีกแล้วครับ มีแต่ปลาตองเลยครับ จิตกระไร เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้าสายตึงๆครับ อยู่บ่ เอาอยู่ครับเห็นโตหลบปลาตองครับนี่ โอ้ เกี่ยวคักแท้ กินเลิกเบิดครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ ใกล้เบิดแล้วเบ็ด พู้นครับ ผูกไว้พุ่มไม้พู้น เบิดแล้วครับ หลังสุดท้ายแล้วนี่ ไปครับ สรุปผลงานครับ เอามาสรุปผลงานปลาเบ็ดเช้านี้ครับ ก็ได้มาแปดเก้าแต้มเนาะครับ ปลาตองแล้วครับ ส่วนหลายปลาตะตำได้มาแต้มหนึ่ง มื้อนั้นปลาตองเบิดครับนี่ ตัวน้อยครับ ปลาตะตำนี่ ปลาตองนี่ไคอยู่ครับ รุ่นนี้ถือว่าใหญ่ครับ ปลาตองธรรมดานี่ ติดบ่ค่อยดีครับเช้านี้ หมายเก่าหมายเด็ด ยามเก่า ปลาสิลงห้วยลงปาวเบิดแล้วก็ครับ ปลาใหญ่ก็ได้ บ่ได้จักแต้มครับ ปลาใหญ่เช้านี้ เพิ่นสิลงปาวเบิดแล้วล่ะ น้ำก็เริ่มบกแล้วครับ ก็ไคอยู่ดอกครับ ไคกว่ามื้อวานมื้อก่อนอยู่ บ่ได้จักแต้มแม่ครับ มาใส่พู้นทางพู้น เช้านี้ก็ไคอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้ลาบอยู่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับ ซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์เนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ